สวัสดีครับ คลิปนี้ผมจะมาสอนเทคนิคต่างๆในการหาเงิน M ในเกมโยกังกันนะครับผม รวมไปถึงเทคนิคต่างๆในการใช้ชีวิตเซิร์ฟใหม่นะครับ อยู่ยังไงให้รอดนะครับผม ก่อนจะไปดูคลิปนี้นะ เห็นตาผมปะ <laughs> แว่นมันสะท้อนจังเลย คลิปนี้ผมมีกิจกรรมดีๆมาให้เพื่อนๆร่วมสนุกกันนะครับ คลิปนี้ผมมีทิปยาทิพย์โอสถนะครับ มาแจกเพื่อนๆนะครับผมจำนวน 30 รางวัลนะครับ ลิงก์กิจกรรมจะอยู่ที่ใต้คลิปนี้เลยนะครับผมถ้าเพื่อนๆคนไหนสนใจมาร่วมกิจกรรมกันได้นะครับ เห็นตาผมปะ <laughs> สำหรับใครที่เพิ่งผ่านมาดูคลิปผมเป็นครั้งแรกนะครับ ฝากกดติดตามไว้ด้วยนะครับผม ผมจะพยายามทำคลิปที่มีสาระออกมาเรื่อยๆนะครับผม ก็ฝากเนื้อฝากตัวไว้ด้วยนะครับ พูดเยอะละไปดูกัน มา วิธีที่1นะครับ เป็นวิธียอดฮิตเลยนะครับ ที่ผู้เล่นหลายๆคนที่เปิดหลายๆจอนะครับ มักจะใช้กันนะครับผม นั่นก็คือ การที่เรามาซื้อผนึกต่ำนะครับผม นี่นะครับ ผนึกต่ำราคา 50,000 นะครับ 50,000 สลึงนะ ผู้เล่นส่วนใหญ่จะซื้อติดช่องไว้นะครับ อย่างผมไปบอร์ดใช่ไหม ผมก็จะซื้อติดไว้เลย 6 ลูกนะครับ แล้วเราก็ไปเก็บเวลนะครับผม เมื่อมันเต็มแล้วเราจะได้เป็นแบบนี้นะครับ ผนึกต่ำแบบนี้นะครับ แล้วก็เราก็นำมาตั้งร้านขายนะครับผม เดี๋ยวเรามาเดินดูก่อนว่าเขาขายกันประมาณเท่าไหร่นะครับ นี่นะครับ เมื่อเราได้มาแล้วใช่ไหม เราเสียเงิน 50,000 ซื้อ 1 ลูก แล้วเราก็ไปเก็บเวลนะครับ เมื่อไอ้ผนึกต่ำเต็มนะครับ เราก็เอามาขายนะครับผม อย่างร้านนี้เขาขายอยู่ 3499999 นะครับผม ก็เป็นอีกหนึ่งวิธีนะครับ ที่ยอดฮิตมากๆสำหรับคนที่เปิดบอร์ดหลายจอนะครับผม แล้วก็วิธีที่2นะครับ วิธีนี้ผมจะพาไปสุ่มหินนะครับผม โดยหินที่ผมจะพาไปสุ่มนะครับ ก็คือหินระดับต่ำนะครับ กัน1ถึงกัน5นะครับผม ก็เมืองที่เราจะไปก็คือเมืองป่าแดนใต้นะครับ ให้เราเดินมาที่หน้าเมืองนะครับ จะมีท่าเรืออยู่นะครับผม เราก็มา warp ไปที่ป่าแดนใต้นะครับ เมื่อเรา warp มาถึง ป่าแดนใต้แล้วนะครับ ให้เราเดินไปที่ NPC มีโฮงนะครับผม เพื่อไปสุ่มหินกันนะครับ เมื่อเรามาถึง NPC มีโฮงนะครับ ให้เลือกหัวข้อซื้อขายนะครับผม ก็ให้เราเลือกมาที่หินหยกเย็น ระดับล่างนะครับ เป็นป้องกันนะครับก้อนหนึ่งจะตกอยู่ 10,000 สลึงนะครับ ผมเห็น หน้าโล้นเมื่อกี้ผมไปเช็คราคามาครับ หน้าโล้นจะขายอยู่ประมาณ 200,000 นะครับผม ก็ถ้าใครคิดว่าตัวเองมีทุนมานิดนึงแล้วนะครับ หรือว่าอยากจะมาลองเสี่ยงดวงสุ่มดูนะครับ ก็มาสุ่มกันได้นะครับ นี่ป้องกัน1เดี๋ยวลองสุ่มดูนิดนึง นี่นะครับ ถ้าใครดวงดีก็จะได้กัน5เยอะนะครับ แต่ถ้าใครได้กัน1กัน2ก็แนะนำว่าให้ขายทิ้ง NPC ไปเลยนะครับ แล้วก็เอาเงินที่ขายได้มาหมุนต่อนะครับผม อันนี้ก็เป็นอีกวิธีหนึ่งนะครับ อันนี้จะค่อนข้างพึ่งดวงนิดนึงนะครับผม แล้วก็วิธีที่3นะครับสำหรับเมื่อเราไปบอร์ดในที่ต่างๆเก็บเลเวลแล้วนะครับ มันจะ drop พวกอาวุธชุดพวกนี้นะครับสำหรับใครที่ยังไม่รีบใช้เงินนะครับผมให้เก็บมาดองไว้ในคลังก่อนนะครับผม ดองเยอะๆจนเต็มคลังนะครับ แล้วก็ถ้าไปเดินตลาดแล้วมีคนรับเราก็เอาไปขายนะครับ แต่ว่าถ้าไม่มีคนรับ เผื่อวันไหนเรากดยันโยนะครับ ให้เราค่อยเอาไปเทขายโยนร้านให้ NPC นะครับ มันจะได้เงินเยอะขึ้นมาอีกนิดนึงนะครับ ถ้าเรามีไอเทมเยอะๆเต็มคลังเราก็จะได้เงินขึ้นมาอีกก็ค่อนข้างหลาย M นะ ก็จะได้เงินขึ้นมาอีกหน่อยนึงนะครับ ถือว่าได้ค่ายันโยคืนนะครับผม เหมาะสำหรับคนที่ยังไม่รีบใช้เงินนะครับ อย่าเพิ่งเอาไปโยน NPC ตอนนี้นะครับ ให้เก็บไว้ก่อน เผื่อวันไหนมีโอกาสได้กดยันโยนะครับ ค่อยเอาไปโยนร้านนะครับ มันจะได้เงินตอนที่โยนให้กับ NPC เพิ่มขึ้นมาอีกนิดนึงนะครับ ก็อันนี้ก็เป็นอีกวิธีหนึ่งนะครับ แล้วก็วิธีที่4นะครับ เป็นวิธีประหยัดเงินนะครับผมในการเช่าของฟรีนะครับ เมื่ <coughs> อเราเลเวล10 แล้วนะครับ เราสามารถมาเช่า ของฟรีได้ที่เจ๊เจียวนะครับผมนี่นะครับ เป็น quest เริ่มต้นเลเวล10นะครับ ผมแนะนำว่าเลเวล10นะครับ ให้เช่าไปเลยนะครับ เพราะว่าจะเสียแค่ 10,000 นะครับ ชุด 10,000 แขนขาอีก 10,000 จะเป็น 20,000 นะครับผม เพราะว่าเลเวล10 จะไม่ได้ใช้เงินเยอะนะครับ หลังจากที่เรารับ quest เช่ามาแล้วนะครับ ให้เรากดรับ quest อีก1ครั้งนะครับผม แบบนี้นะครับ ให้กด Ctrl Q ดูนะครับ เช็คว่ามี quest ติดตัวแล้วหรือยังนะครับ หลังจากที่เราเลเวล10 ใหม่ๆนะครับ ให้เราไปตีตรงนี้นะครับ นี่นะครับ ให้เรามาตี หมาป่าขนเทาที่อยู่ตรงนี้นะครับ เพื่อที่เราจะได้ไอเทม quest แบบนี้นะครับ หนังสัตว์กับเนื้อสัตว์นะครับ อย่างละ 20 ชิ้นนะครับผม แล้วก็เราก็จะเก็บไว้ตุนไว้ก่อนนะครับ เมื่อโอกาสที่เราเลเวล35 แล้ว เราก็กลับมาเช่าใหม่ หลังจาก เพ <coughs> ราะว่า เรามีไอเทม quest ใช่ไหม เราจะเช่าฟรีนะครับ แต่ถ้าเราไม่มีไอเทม2ชิ้นเนี้ย เราจะเสียเงิน 300,000 นะครับ ชุด 300,000 แขนขา 300,000 นะครับ แล้วก็สำหรับใครที่มีอาวุธที่โลนนะครับ ที่เช่าที่โลนก็จะเสียอีก 300,000 นะครับ มันจะช่วยประหยัดเงินไปค่อนข้างเยอะนะครับสำหรับผู้เล่นที่มาเริ่มเล่นเซิร์ฟใหม่ ไม่มี M อย่างผมนี่นะครับ อย่างผมเวลมา 54 ละ เก็บเงินได้แค่ 800,000 นะครับผม ไม่มีเงินเช่าแน่นอน เพราะฉะนั้นทำ quest ไว้ดีที่สุดนะครับ หลังจากเวล 35 ใช่ไหมเราเช่าเสร็จแล้ว ให้เรากดรับ quest อีก1ทีนะครับ เมื่อเรากดรับ quest มาแล้วนะครับ เราก็ไปบอร์ดเวลปกตินะครับ หลังจากที่เราเลเวลประมาณ 50 ได้แล้วนะครับ พร้อมที่จะ 60 แล้ว ให้เราทำการไป warp ไปที่ชินมูนะครับผม เมื่อเรามาถึงชินมูแล้วนะครับ ให้เรามาตีไอ้นี่นะครับ หมาป่ากาบนะครับผม เดี๋ยวผมจะวิ่งไปดูนะ เมื่อเราเลเวลประมาณ 50 นะครับ หรือ 55 นะครับ ป้องกันหรือว่าพลังโจมตีพอที่จะไหวแล้วนะครับ ให้เรา มาบอร์ดตรงนี้นะครับหมาป่ามหากาบนะครับผม เพื่อที่เรามาทำ quest เหมือนเดิมครับ เหมือนกับตีหมาป่าเลยครับ เราก็ <coughs> จะต้องมาเก็บ quest แบบนี้นะครับ อย่างละ 20 ชิ้นนะครับผม เพื่อที่เวลาเราเลเวล 60 นะครับ เราจะสามารถเช่าชุดเลเวล 60 แขนขาเลเวล 60 ฟรีนะครับผม ให้เรามาตีที่หมาป่ามหากาบนะครับผม นี่นะครับ จะได้เหมือนกันนะครับ เหมาะสำหรับคนที่ ไม่มีเงินเช่านะครับผม เพราะว่า <coughs> บางคนเล่นหลายตัวนะครับจะไม่มีเงินเช่าทุกตัวนะครับผมอันนี้ก็เป็นอีกหนึ่งวิธีที่ทำให้ประหยัดเงินนะครับผม ก็วิธีนี้เป็นวิธีที่5นะครับผมเหมาะสำหรับผู้เล่นที่มีเลเวล60 ขึ้นไปนะครับผมเป็นการลงวอเจ้ายุทธนะครับเพื่อเก็บไอเทม quest ตัวนี้นะครับผมเป็นตาสัญลักษณ์เจ้ายุทธภพนะครับ ตอนนี้ผมก็มี36เหรียญนะครับผม แล้วก็ช่วงนี้เป็นช่วงสงครามนะครับเราจะได้เหรียญไอเนี้ยคูณ2นะครับผม แล้วก็สำหรับใครที่ไม่รู้ว่าลงยังไงนะครับผม วอเจ้ายุทธจะเริ่มที่4ทุ่มตรงนะครับ เวลา3ทุ่มกว่าๆให้เพื่อนๆ warp มาที่ตลาดเงินนะครับผมแล้วก็เดินมาตรงนี้นะครับ เห็นที่ผมยืนอยู่ตรงนี้ไหมนี่นะครับแล้วก็ เราก็กดเลือกแล้วก็เข้าศึกชิงเจ้านะครับผม กำหนดเวลาจะอยู่ตรงนี้นะครับนี่นะครับ รอบ4ทุ่มนะครับผม เมื่อเราได้ลงไปแล้วนะครับเราจะได้ไอเทมนี้มานะครับ หลังจากที่เราได้มาแล้วเราก็มาส่ง quest นะครับผม quest นี้จะเป็นการสุ่มเงิน 50,000 ถึง 1 ล้าน M นะครับผมแต่ว่าผมเท่าที่ผมจำได้ก็คือมันสุ่มจนถึง 1,000 M เลยนะครับเพราะว่าผมได้มากสุดถึง 500M เลยนะครับแล้วก็ เราจะได้เงินแล้วก็ความดีด้วยนะครับเงินความดีจะอยู่ตรงนี้นะครับจะใช้ซ่อม ชุดความดีหรือเอาไปตีบวกสัตว์เลี้ยงต่างๆนะครับ แล้วก็ความดีที่ได้นะครับเราสามารถถอดได้ตั้งแต่เลเวล60นะครับ <coughs> เมื่อเราได้ item quest มาแล้วนะครับให้เรามากดแลกที่ NPC ได้เลยนะครับนี่ผมก็จะได้เงินมา 300,000 นะครับได้ความดีมา100นะครับผมเราก็แลกจนกว่าเราจะหมดนะครับแบบนี้นะครับเห็นไหมเราได้เงินมา 1M ละง่ายไหมครับ อันนี้เหมาะสำหรับผู้เล่นที่มีเลเวล60ขึ้นไปนะ นี่มันก็จะสุ่มไปเรื่อยๆครับ เดี๋ยวผมจะเปิดคลิปที่ผมได้ 500M ให้ดูนะครับเดี๋ยวดูนะ <coughs>
เย็ดเข้ แป๊บนึงนะ 500M เลยเหรอ 500M เลยเหรอ
เห็นไหมครับว่า ลงวอมันค่อนข้างสำคัญนะครับช่วงนี้ เมื่อเราแลก quest นี้เสร็จแล้วใช่ไหมครับเราก็จะได้ความดีมาด้วยเห็นไหมค่าความดี10ค่าความดี70ใช่ไหม เมื่อเราได้ความดีเราก็นำมาเราสามารถไปถอดเพื่อเอาไปขายได้นะครับเมื่อเราถอดแล้วเราจะได้เป็นป้ายดีแบบนี้นะครับผมสำหรับคนที่ไม่ได้สนว่าตัวเองต้องมีแสงสวยๆแบบนี้นะครับ ก็สามารถถอดความดีที่มีอยู่ตรงนี้นะครับเอาไปขายก่อนนะครับเพื่อเป็นทุนในการปั้นตัวละครนะครับผมสำหรับใครที่ยังไม่ได้ต้องการที่จะมีแสงดีแบบนี้นะครับผม ให้มาที่ NPC ช่างสัญลักษณ์นะครับ แล้วก็ให้มาทำ quest นะครับผมนี่นะครับ quest ตรงนี้คือเราจะแลก ความดีเราให้เป็นป้ายดีนะครับผม ให้มาดูตรงนี้ได้เลยครับสำหรับใครที่คลาส3เลเวล60นะครับถ้าถอดออกมาเป็นป้ายดีนะครับจะเสียความดี 2,000 เงิน 1 ล้านในการถอดนะครับผม สำหรับผมเลเวล99นะครับอยู่ที่คลาส4นะครับจะใช้ค่าความดีอยู่ที่ 1,800 นะครับ แล้วก็ใช้เงินอยู่ที่ 1,200,000 นะครับผมเมื่อเราถอดแล้วเราก็จะได้เป็นป้ายดี 1,000 แบบนี้นะครับ เหมาะสำหรับคนที่ไม่ได้ต้องการมีแสงสวยๆแบบนี้นะครับ สามารถนำมาถอดแล้วก็ขายเพื่อทำทุนในการเก็บเลเวลก่อนนะครับ พอเลเวลสูงๆค่อยมาเก็บความดีใหม่ก็ได้นะครับอันนี้เหมาะสำหรับสายฟรีนะครับผม แล้วก็จะมีอีกหนึ่งวิธีนะครับผมนั่นก็คือการทำ quest นะครับ เมื่อเพื่อนๆเริ่มปั้นใหม่นะครับผมแนะนำว่าให้เพื่อนๆเก็บเลเวลไปจนถึงเลเวล60ก่อนนะครับผมแล้วก็กลับมาไล่ quest ทั้งหมดที่มีนะครับที่ได้หินนะครับผมนี่นะครับที่ได้หินพวกนี้นะครับผม มันจะเป็นกัน7กัน8วิ24 25นะครับเพื่อที่จะมาขายเป็นเงิน M นะครับผม สำหรับใครที่เปิดหลายจอนะครับ เมื่อไปทำ quest นะครับคุณจะได้หินเยอะมากเลยนะครับก็คูณตามจำนวนตัวละครได้เลยนะครับที่เปิดนะครับสำหรับยันพวกนี้ที่ได้มานะครับมันจะ เอาไปตั้งร้านขายไม่ได้นะยัน quest อะเพราะเขาปรับใหม่แล้วนะครับก็เอามาใช้ตีบวกอาวุธอะไรก็ได้นะครับผม ถ้าหากเราเลเวลยังน้อยอยู่แล้วไปไล่เก็บ quest นะครับมันจะช้าครับ ผมแนะนำว่าให้ไปถึงเลเวล60ก่อนแล้วค่อยกลับลงมาไล่ quest นะครับ เพราะว่าเมื่อเรากลับลงมาไล่ quest นะครับ monster จะเลเวลน้อยกว่าเราแล้วก็เราจะสามารถจบ quest นั้นได้ไวนะครับแล้วก็เราก็จะได้ของ ไวขึ้นนะครับยิ่งมีหลายตัวละครก็จะได้หินเยอะนะครับ ถ้าสำหรับใครที่เปิดหลายจอนะอย่างเช่นเมื่อก่อนที่ผมเล่นนะครับผมจะเปิดประมาณ 3-4 จอนะครับ แล้วก็จะเล่นอาชีพที่เราชอบนะครับ1ตัวละครหลังจากแล้วก็ตัวอื่นๆก็จะเป็นตัวเสริมนะครับ เอาไว้ฟาร์มหาของหาเงินแล้วก็ซื้อของให้ตัวหลักตัวเดียวนะครับผมในปาร์ตี้นะครับผม ก็เป็นยังไงกันบ้างครับสำหรับเทคนิคการประหยัดเงินแล้วก็การหาเงิน M ในเกมโยกังนะครับ ผมจะบอกก่อนว่าเงินที่หาได้ง่ายที่สุดคือการบอร์ดเพื่อหาของเพื่อเก็บเลเวลนะครับเงินส่วนใหญ่จะได้มาจากการปล่อยบอร์ดนะครับผมยิ่งใครเปิดได้จอเยอะๆก็จะฟาร์มได้เงินเยอะนะครับ ส่วนเทคนิคที่ผมมาบอกเหมาะสำหรับมือใหม่ที่จะนำไปประยุกต์ใช้นะครับสำหรับเพื่อนๆคนไหนที่มีเทคนิคเพิ่มเติมแนะนำสามารถคอมเมนต์บอกกันได้ที่ล่างคลิปนี้ได้เลยนะครับผมถ้าผมพูดอะไรผิดไปต้องขออภัยด้วยนะครับเพราะว่าตอนนี้ก็ค่อนข้างดึกนะครับอาจจะมีเบลอๆง่วงๆหน่อยนึงนะครับผม อย่าลืมนะครับใต้คลิปมีลิงก์กิจกรรมอยู่นะ แจกทิป ทิปนี่นะครับ เห็นไหมทิปยาทิพย์โอสถนะครับ3ครั้งนะครับ อันนี้ผมซื้อมานะไม่เกี่ยวนะ ให้ดูเฉยว่ามันเป็นแบบนี้นะ จะแจกทิป3ครั้งนะครับผม30 รางวัลนะครับผมจะแจกแบบสุ่มนะ ไปติดตามกันได้ที่หน้าแฟนเพจโยกังได้เลยนะครับ ประกาศผลเดี๋ยวติดตามดูอีกทีเนาะเดี๋ยวเขาจะประกาศบอกเองแหละ ก็สำหรับคลิปนี้ก็ลาไปก่อนนะครับผมฝากกดติดตามช่องด้วยนะครับ เดี๋ยวจะพยายามทำคลิปใหม่ๆเข้ามาเรื่อยๆเนาะเพื่อนๆคนไหนอยากรู้เรื่องไหนสามารถคอมเมนต์ถามผม ได้เลยนะ ก็คลิปนี้ก็ลาไปก่อนนะครับผม บ๊ายบาย เจอกัน <laughs>